การปลูกบะเขือของประเทศอิสราเอลครับพี่น้องมาเบิ่งว่าผลผลิตเขาสิงามปานใด ขนาดภูมิประเทศเขาเป็นทะเลทรายได้พี่น้องเบิ่งเด้อนี่ พุ่นนะ นี่ ถือว่ายังใหญ่บ่เต็มที่ครับ จะพาไป อันนี้แรงงานเฮาครับนี่21คน เก็บบักเขือมื้อนี้ อยู่บ้านเฮาเขาก็เอิ้นบักเขือแหล่เนาะพี่น้องเนาะบักเขือแหล่บักเขือม่วง บ่ทันได้เห็นหน่วยมันอยู่พี่น้องเอ้ย รอบแรกหน่วยน้อยบ่เอา ไหหาหน่วยมันก่อน โอ้ยสแมนล่องกับหกบัดทีนี้ นี่เห็นละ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  โอ้ยนี่ก็หน่วยบ่ทันใหญ่อยู่บัดทีนี้ มีบ่เนาะ ตัวสิสุดล่องละ เอาสุดล่องไปซื่อๆเลยนี่ โอ้ยนี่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  นี่ โอ้กรรไกรก็บ่คม นี่ครับ ประมาณนี้ หน่วยหนึ่ง อันนี้ยังน้อยอยู่ครับนี่ น้อยอยู่ อันนั้นก็ยังน้อยอยู่ครับ ใบมันคันๆเลยพี่น้องนี่ ใบมะเขือนี่แต่ว่าช่วงนี้มันหนาหนาวเนาะอิสราเอล บ่ปานใด คันหน้าร้อนนี่โอ้ยบ่อยากเว้าถึงเลย โอ้ นี่หน่วยหนึ่ง นี่เอาแล้วนี่โอ้ เกิ่งหน่อยเกิ่งใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ ไปก่อน อันนี้ได้การ กรรไกรก็บ่ดีแท้เนาะกรรไกรนายจ้างก็บ่ซื้อมาให้ใหม่บัดเทื่อนี้ การปลูกมะเขือของอิสราเอลนะครับ เขาจะใช้ระบบน้ำหยดครับพี่น้อง นี่ใช้อย่างน้ำนี่ ระบบน้ำหยดประหยัดน้ำครับ ปุ๋ยกับปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยกับปุ๋ยน้ำ อันนี้ได้ละอ่ะ สองหน่วย ปุ๋ยกับปุ๋ยน้ำ โอ้เพิ่นบ่ทันมากันอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังตั้งท่ากันอยู่ หนาวครับช่วงนี้ฟิงไฟกันก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมสิไปถ่าย ตอนวิธีขั้นตอนการปลูกเนาะครับ ให้เบิ่งตั้งแต่เริ่มเตรียมสวนเลย อาจจะเป็นมะเขือครับ จั่งใดก็ฝากติดตามนำเด้อครับ กดไลค์ กดคอมเมนต์ให้แหน่ครับ กดแชร์ให้ผมแหน่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับผม